ตำนานพระวิษณุ ท่านคือใคร MuMent มีคำตอบให้ พระวิษณุ หรือพระนารายณ์ เป็นเทพผู้คุ้มครองและบำรุงรักษาสรรพสิ่งในศาสนาฮินดู โดยเป็นหนึ่งในพระตรีมูรติเทพสามตรี อันประกอบไปด้วยพระพรหมผู้สร้าง พระวิษณุผู้รักษา และพระศิวะผู้ทำลาย ตำนานเล่าว่าพระองค์มักจะบรรทมอยู่บนหลังพญาอนันตนาคราช และเมื่อใดที่โลกประสบความเดือดร้อน พระองค์จะอวตารลงมาเพื่อรักษาความสมดุลและขจัดความชั่วร้าย ในการอวตารที่สำคัญของพระองค์ได้แก่ พระรามในเรื่องรามเกียรติ์ และพระกฤษณะในเรื่องมหาภารตะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ และถ้าใครอยากรู้ว่าองค์เทพประจำตัวคุณคือใคร ในปีพ.ศ. 2569 มีวอลเปเปอร์ผูกตามดวงชะตาครั้งแรกของการนำองค์เทพมารวมเข้ากับฮวงจุ้ยจักรวาลในมือถือของคุณ ทุกวอลไม่ได้ใช้ระบบ AI แต่เป็นการออกแบบทั้งหมดของพี่หมอไอซ์ทุกองค์ประกอบผ่านการคำนวณจากปฏิทิน 100 ปี ตำแหน่งดาว พลังปีม้าธาตุไฟ และองค์เทพ 14 องค์ วอลแต่ละวอลถูกออกแบบให้เฉพาะบุคคลเท่านั้น คนอื่นก็ไม่สามารถนำวอลคุณไปใช้ได้ ปัดขวาคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ